เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ใน Roblox Map Muyong Piece กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนคุณผู้ชม ทำ กระบอก Cool Tono แล้วก็กระบอก Obito นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย โอเคครับผมสำหรับวิธีการทำกระบอก Cool Tono นะคุณผู้ชมนะให้คุณผู้ชมนะครับผม ไปหา NPC ที่เกาะนั้นก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง สำหรับสิ่งที่ต้องใช้นะครับก็จะมีแว่นตานะครับผมแล้วก็มีเนื้อหมูนะแล้วก็มีกล่องของขวัญ Obito นะครับแล้วก็มีครีบของปลานะแล้วก็ออฟลาวนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาของทั้งหมดนั้นกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับก็คือแว่นตานะให้คุณผู้ชมไปที่เกาะแรกเลยนะครับผม แว่นตานะมันก็จะให้เราครับไปตีบอสแอดมินนะ นี่บอสแอดมินเวล10ก็อยู่ตรงนี้เลยนะก็จะมีโอกาส 5% นะครับผมที่จะ drop แว่นตานะหน้าตาของแว่นตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมนะนี่เป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็อย่างถัดไปที่เราต้องหานะครับผมคือเนื้อหมูนะครับผมเนื้อหมูนะครับให้คุณผู้ชม ไปที่เกาะอีเวนต์นะคุณผู้ชมนะแล้วก็ กระโดดมาข้างๆตรงนี้ก็จะเห็นเกาะที่มันลอยอยู่นะ เนื้อหมูก็จะเกิดทุกๆ200วิ ถึง300วินะคุณผู้ชมตีเป็นนาทีก็ประมาณ5นาทีนะครับนี่ก็มาตีหมูเลย หมูนี้โอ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 ้ อ่ะ พอคุณผู้ชมตีไปแล้วใช่ไหมมันก็มีโอกาสนะครับผมที่จะ drop เป็นเนื้อหมูนะ แต่ว่าในเกมนี้มันเขียนว่า pig นะครับผม นี่เป็นแบบนี้นะเนื้อหมูแล้วก็อย่างต่อไปนะครับออฟลาวให้คุณผู้ชมไปที่เกาะคนเหมืองครับผม พอคุณผู้ชมมาถึงที่เกาะคนเหมืองแล้วนะครับก็ให้คุณผู้ชมมาตีคนเหมืองนะก็จะมีโอกาส 10% นะครับผมที่จะ drop เป็นออฟลาวนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมลองตีดูก่อนว่าผมจะได้ไหม อ่ะนี่คุณผู้ชมผมได้มาแล้วออฟลาวก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะก็มีโอกาส 10% นะครับผมโอเค แล้วก็สิ่งต่อไปครับที่เราต้องหานะมันก็คือครีบของปลาฉลามนั่นเองนะให้คุณผู้ชมไปที่เกาะตรงนั้นนะเกาะเล็กๆตรงนั้นนะที่ผมชี้เมาส์ไปอ่ะไปที่เกาะนั้น พอคุณผู้ชมมาถึงเกาะนี้แล้วนะก็ให้คุณผู้ชมครับมาตีฉลามนะฉลามมันก็จะเกิดอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะคุณผู้ชมนะมันก็จะเกิดทุกๆ 1,000 วินะหรือตีเป็นนาทีก็16 นาทีนะคุณผู้ชมนะตีกลมๆนะก็จะมีโอกาส 50% เลยนะคุณผู้ชมที่ drop นะเนี่ย shark fin อันนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมเอาหน้าตามาให้ดูแป๊บหนึ่งนะ นี่ เนี่ยผมหน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้ครับครีบฉลามนะพอคุณผู้ชมได้มาแล้วใช่ไหมให้คุณผู้ชม ทำได้เลยนะ นี่กดทำมาได้เลย ก็เดี๋ยวเราไปดูรีวิว skill กันเลยดีกว่าครับ สำหรับ skill นะครับมันก็จะมีทั้งหมด2 skill นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาดู skill Z กันเลย skill Z ครับผม เป็นการปล่อยแว่นตาไปนะคุณผู้ชมเป็นแว่นตาคน cool นะคุณผู้ชมดูใหม่นะ นี่ฮะแว่นตาแบบ cool ๆปล่อยไปเลยแบบนี้นะ นี่ <laughs> แล้วก็ skill X ครับผม skill X skill X ก็จะเป็นการปล่อยลูกบอลที่เป็นโลโก้ช่องผมออกไปดูนะ รูปทรงก็จะเป็นทรงกระบอกนี้นะ มันก็เลยเป็นที่มาครับว่าเป็นกระบอกนั่นเองคุณผู้ชมนะไม่ใช่ดาบนะมันเป็นกระบอกนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการหากระบอก Obito กันเลยครับผม สำหรับวิธีการหากระบอก Obito นะก็ให้คุณผู้ชมไปที่เกาะนั้นก่อนเลยฮะเกาะที่อยู่ด้านหลังเกาะแรกนะ ให้คุณผู้ชมไปที่เกาะนั้นพอคุณผู้ชมมาถึงแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมมาตีนะเจ้าพวกมอนพวกนี้นะ มันก็จะมีโอกาสที่เราเป็นโอบิโตะ meat นะ 10% นะคุณผู้ชมนะมันคือเนื้อของ Obito นะเดี๋ยวผมเอาหน้าตาให้ดูนี่ เนี่ยเนื้อ Obito ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็คือกล่องของขวัญนะหรือ gift Obito นั่นเองนะ นี่มันจะอยู่ตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้ มันจะขายอยู่ที่ 1,000 ล้านนะคุณผู้ชมก็กดซื้อเลยปึ๊บ พอกดซื้อมาแล้ว นี่มันก็มาอยู่ในช่องกระเป๋าเราแบบนี้ เนี่ยเป็นของของขวัญ Obito นะ ก็พอคุณผู้ชมฮะมีของครบทั้ง2อย่างนี้แล้วใช่ไหมเนี่ยแค่นี้ทำได้แล้วคุณผู้ชม คือมันไม่ต้องใช้ของเยอะนะพอมีครบแล้วให้ไปที่เกาะอีเวนต์นะคุณผู้ชม พอคุณผู้ชมมาถึงเกาะอีเวนต์แล้วใช่ไหมก็ให้คุณผู้ชมครับมาตรงนี้นะข้างๆตรงนี้ เนี่ยมันจะมี NPC อยู่เนี่ย NPC Obito นะ เนี่ยมันจะบอกว่าให้เราใช้ gift Obito กับ Obito meat นะก็จะได้ กระบอง Obito มาแล้วปั๊บนะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยครับ skill มี2 skill เหมือนกันนะครับผมนะ นี่ท่าฟันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ มา skill Z ครับผม <laughs> เป็นการปล่อยบล็อกที่เป็นรูป Obito แบบโคตรจะเยอะเลย นะแล้วก็ skill X ครับผม ใหญ่กว่าเดิม นะครับเป็นเวอร์ชันที่แบบใหญ่กว่าเดิม แล้วก็แบนกว่าเดิมนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ